สวัสดีครับตัวแทนจำหน่ายทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทำคลิปที่ฉากหลังเป็น ผู้ประกาศข่าวนะครับ แล้วก็มีฉากที่เกี่ยวกับ เราเป็นเหมือนกับพิธีกรอยู่ในจอทีวี แล้วก็ที่ผู้ประกาศข่าวเขาใช้กันเยอะว่าทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับ ไปที่คำนี้นะครับ new news video นะฮะ video black ground นะครับ เรากดแช่คำนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะส่งให้ในกลุ่มเฟซนะครับ แล้วก็กดคัดลอกครับ คัดลอกคำนี้มา พอเสร็จแล้วนะฮะ ให้ไปวางคำนี้ครับไว้ในวิดีโอ YouTube นะครับ ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ให้เราไปที่ ตัวของ YouTube นะฮะ youtube ครับ คลิกเข้าไปครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนี่ฮะด้านบนเนี่ยครับ ให้เรา นำตัวของข้อความเนี่ยนะครับ ที่โค้ช วางลิงก์ไว้ให้นะครับ กดวางลงได้เลยครับบน YouTube นะ เสร็จแล้วให้เรากดค้นหาได้เลยครับ กดโอเคหรือกดค้นหาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นขึ้นมาเป็นรูปนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเลือกฉากสวยๆนะครับของเป็นวิดีโอที่เป็นฉากหลังได้ จะฉากเริ่มต้นนะฮะฉากที่จบหรือฉาก ทั้งตอนเลยก็ได้นะครับ สมมติผมจะเอาตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปแค่ เลือกตัวที่เราชอบที่สุดเนาะคลิกเข้าไป แล้วเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแชร์ไปที่ห้องไลน์ของเรานะครับผม กดแชร์ นะครับ ไปที่ห้องไลน์ครับ ไปที่ไลน์ของเราครับ เลือกไลน์ส่วนตัวของเรานะครับ หรือเพื่อนเราหรือญาติเราก็ได้นะฮะที่เราจะฝากลิงก์ไปวางไว้ แล้วเราตามกลับไปเอาได้นะครับ ผมวางไว้ในไลน์กลุ่มส่วนตัวนะครับ แล้วก็แชร์ไปครับ แล้วก็กดแชร์ได้เลยครับ นี่ครับมาแล้ว ผมทำไว้ทั้ง2ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้วิธีการที่เราจะดาวน์โหลดนะฮะตัวของฉากหลังสวยๆแบบนี้ทำยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะฮะวิธีการ ดาวน์โหลดนะ ถ้าเราดาวน์โหลดได้นะฮะเราก็ไปทำเป็นตัวเราเนี่ยนะครับ เป็นผู้ประกาศข่าวได้ หรือทำง่ายที่สุดก็คือไปทำในแอป TikTok นะฮะที่เราเนี่ยคือออกมาพูดกดวิดีโอแล้วก็ใช้ฉากเนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นตัวฉากหลังและตัวเราอยู่ด้านหน้านะครับ เหมือนที่ผมเคยสอนไปนะพวกเราลองไปดู ตัวของบทการสอนก่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เราจะสอนในบทนี้คือว่า เราจะดาวน์โหลดนะครับ ตัวของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ ลงเครื่องต้องทำยังไงนะฮะ ให้ตัวแทนทุกท่านนะฮะกดแช่ที่ YouTube นะฮะแล้วกดคำว่าคัดลอกครับ กดคัดลอกนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะให้ตัวแทนนะครับไปเปิดตัวของ Google Chrome นะฮะที่อยู่ในเครื่องมือถือของเรานะ กดเลยครับดับเบิลคลิกลงไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะให้เรามาวางอยู่ด้านบนนี้ครับ ให้เรามาวางลิงก์ตัวที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะฮะกดแช่ครับ แล้วก็กดคำว่าวางเนี่ยครับ กดคำว่าวางลงมาเลยปุ๊บ นะฮะเสร็จแล้วก็กด enter ไปนะฮะ หรือกด ค้นหาไปก็คือเป็นตัวเดียวกันนะฮะ YouTube QT เนี่ยตัวนี้นะครับตัวเดียวกันนะเราคลิกได้เลยนะฮะปึ๊บ ก็จะเป็นวิดีโอตัวนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ ให้เราคลิกข้างบนครับ คลิกไปที่วิดีโอข้างบนนะ กดลงไปเลยครับทีนึง เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันจะมีตัวของรูปดินสอขึ้นมาครับ เป็นบรรทัดที่2นะ ทุกครั้งเนี่ยเราทำแบบนี้คลิกด้านบน1ครั้ง และลงมาคลิกที่ดินสอครับ กดดินสอครับ พอกดดินสอเสร็จข้างบนเนี่ยจะมีการกระพริบ ให้เราเนี่ยนะครับเข้าไปแก้นะครับ ตัวของลิงก์ YouTube ของเรานะครับ ให้เรานะครับเอาตัว m. ออก ดูนะครับ m. ออกนะไปวาง นะครับ วางตรงหลัง dot นะ แล้วก็กดลบ2ทีนะ ทีแรก dot หาย ที2 m หาย เห็นไหมครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์นะฮะลงไปว่า w w w นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ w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  ทำไมครับ w w w dot นะฮะ แล้วก็ตามด้วย s 2 ตัวครับ s s ทำไมนะครับ โทษทีพิมพ์ผิด s s อย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ ลบไป 2 อันนะฮะ ลด dot กับตัว m ออก แล้วก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ 5 ตัว มี w w w แล้วก็ dot แล้วก็ ss ที่เหลือด้านหลังไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลบ 2 ตัวนะฮะ ตัว dot กับตัว m เพิ่ม 5 ตัวคือ w w w dot แล้วก็ ss ข้างหลังไม่ต้องมายุ่งกับเขาโอเคนะครับ ลองทำดูแล้วก็เสร็จแล้วก็กดค้นหาได้เลยครับ กดค้นหาได้เลย รอวิดีโอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ เขาจะขึ้นมาหน้าดาวน์โหลดตัวนี้ครับ Save from net ดาวน์โหลดวิดีโอออนไลน์ นี่คือวิธีการเซฟ ทุกอย่างที่อยู่บน YouTube นะครับ มาลงเครื่องเราแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องลงแอปนะฮะ นี่คือวิธีการที่โค้ชสอนเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีหัวข้อดาวน์โหลดเป็น MP4 ตรงนี้นะครับ ให้ตัวแทนเนี่ยกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ กดดาวน์โหลด เอาใหม่นะครับเมื่อกี้เน็ตไม่ติดนะนี่กำลังดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมครับตรงนี้เนาะ พอกดดาวน์โหลดแล้วเขาก็กำลังดาวน์โหลดแล้วอันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือวิดีโอลงเครื่องแล้วนะฮะลองไปดูกันว่ามาหรือยังนะครับ นี่มาแล้วครับเห็นไหมครับนี่เลย เราก็ได้วิดีโอสวยๆนะฮะ เราก็ไปทำ TikTok หรือไปทำ KineMaster หรือไปทำ InShot ได้หมดเลยนะครับ ทดลองทำดูนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วส่งการบ้านมาให้โค้ชดูนะครับ ติดอะไรก็สามารถที่จะทักมาสอบถามโค้ชได้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ